สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกๆ ท่านนะคะ พบกันวันนี้อีกเช่นเคยเป็นวันเสาร์นะคะ ฝนตกโอ้ยกระหน่ำเลยนะคะ มาตลาดก็มาจัดของให้ FC เท่านั้นนะคะ ที่ FC ที่ซื้อแล้วก็จัดให้เรียบร้อยนะคะวรดาก็กราบขอบพระคุณทุกคนนะคะ ช่วงนี้วันนี้วรดาก็ได้ผ้าคลุมไหล่สวยค่ะ ใหญ่มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ สินค้าของเรามีมาตลอดนะคะ และให้ท่านดูคลิปล่าสุดนะคะ เพราะบางทีเราลงไปแล้วเราขายไปแล้วเราก็จะถอดออกเรื่อยๆนะคะ ถอดออกเรื่อยๆนะคะ ให้ท่านดูเป็นคลิปล่าสุดแล้วท่านจะได้ดูสินค้าสวยงามทุกผืนทุกชิ้นของเราเป็นผ้าที่มีขายพร้อมขายนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องอยากได้อันไหนก็ทักทายมานะคะ แคปหน้าจอมานะคะ ช่วงนี้ตอนนี้วรดาก็ยังอยู่ร้านตลาดปกตินะคะ ยังไม่มีใครเซ้ง ถ้ามีคนมาเซ้งที่วรดาจะขึ้นไปทำที่บ้าน แล้วก็จะสามารถซื้อขายกันได้ทั้งวันนะคะ เพราะว่าเราปิดร้าน 4 ทุ่มนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไร เพราะต้องรอคนมาเซ้งร้านก่อนนะคะ เมื่อถึงตอนนั้นเราค่อยคุยกันไปอีกนะคะ ว่าเราจะอยู่แบบไหนนะคะ ในร้านตรงนั้นนะคะ ตอนนี้วันนี้วรดาก็จะมาให้ท่านนำเสนอผ้าคลุมไหล่ใหญ่ AA พรีเมียมผ้านิ่มนะคะ ยังมาจัดโปรให้ท่านอยู่ผืนละ 580 ปกติผ้ารุ่นนี้ต้องขายกันอยู่ 900 นะคะ วันนี้นะคะ ช่วงนี้มีโอท็อปปักษ์ใต้มานะคะ สินค้ามากมายของกินเยอะแยะเลยนะคะ แต่ราคาก็สูงกว่า แล้วก็เอาพวกผ้าครามของสกลนครเข้าไปด้วย แต่สูงกว่าวรดามากมากมายนะคะ ขายราคา 900 เต็ม แต่นี่เรามาขายให้ท่านเพียง 580 สตาร์ทไปเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายผ้าครามสี่ตะกอเนื้อนิ่มลายลูกแก้วนะคะ ตัวนี้เราก็นำเสนอให้ท่านเหมือนเดิม 500 โอเคนะคะ อันนี้เราก็มานำเสนอให้ท่านเหมือนเดิมนะคะ 580 นะคะ เป็นผ้าครามสี่ตะกอแน่นอนนะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขาย มีแท้แน่นอนนะคะ วันนี้เราแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ พิเศษสุดๆไปเลยนะคะ 580 นะคะ 580 จากผืนละ 900 เราให้ท่านแค่ 580 นะคะ ผ้ากว้างใหญ่คัดเกรดมาเรียบร้อยนะคะ ให้ท่านพิเศษเลยนะคะ 580 บาทนะคะ มาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสวยแท้แน่นอนนะคะ เป็นผ้าครามแท้สกลนครนะคะ มาอีกเป็นผืนที่สอง อันนี้ก็สวยค่ะ อันนี้เป็นสีโอรส ผ้าทุกผืนคัดมาแล้วนะคะ งามค่ะ ท่านไม่ต้องกลัวว่าผ้าจะมีตำหนินะคะ ผ้าของเราสวยคัดเกรดมาทุกผืนทุกชิ้นเลยนะคะ ขอให้ท่านดูท่านชม ขอให้ท่านทักทายมานะคะ วันนี้เรามีพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลย สินค้าของเรามีสวยทุกผืน ผ้าดีเนื้อนิ่มนะคะ เป็นผ้าสี่ตะกอนะคะ ลายลูกแก้วทั้งทางพุ่งทางยืนนะคะ เป็นผ้าทอมือของจังหวัดสกลนครนะคะ โอเค พ่อแม่พี่น้องคะ ท่านอยากเอาไปฝากไปต้อนก็ได้นะคะ เรามีกล่องให้ด้วย กล่องละ 30 บาท ถ้าท่านเอาทั้งกล่องเป็นชุด 600 บาทนะคะ ลดพิเศษอีกนะคะ สวยงามลายงามนะคะ ต่อมาเป็นผืนที่ 3 ผืนนี้ก็สุดๆเหมือนกันนะคะพ่อแม่พี่น้องขอให้ท่านดูท่านชมสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายแน่นอน เรายกแบ่งปันเห็นไหมคะสีสวยสวยงามมากนะคะ เราก็แบ่งปันให้ท่านเพียง 580 สวยๆท่านใดไม่เอาไว้เสียดายมากนะคะ บางรอบก็ไม่มีสินค้าบางรอบก็เข้ามาไม่ทันเนาะท่านใดเข้ามาก่อนก็จะได้ก่อนนะคะ เราก็แบ่งปันให้ท่านเพียง 580 จากราคาเต็มผืนละ 900 บาทนะคะ 900 บาทพิเศษสุดๆเลยนะคะ สินค้าของเราทุกอย่างมีจริงพร้อมขาย พร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ วันนี้เราแบ่งปันให้ท่านเต็มที่เลยสุดๆนะคะ สุดๆนะคะ โอเคค่ะ สินค้างามแท้แน่นอนนะคะ ดูเลยนะคะ ผ้าของเราลายงามทอมือแท้สกลนครสวยค่ะ มาอีกตัวนี้เป็น number 4นะคะ number 4นี่ก็สวย อันนี้เป็นเหลืองไผ่งามมากนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เหลืองไผ่นะคะ สุดๆเลยนะคะ เหลืองไผ่สุดๆนะคะ วันนี้เรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนนะคะ แบ่งปันให้ท่านในราคามิตรภาพเลยนะคะ สวยจริงๆ สีงามสดใสนะคะ สีงามสดใสนะคะ สดใสแบ่งปันให้ท่านนะคะ ในราคา 580 มาเลยนะคะ ท่านใดสนใจรีบๆเลยนะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอน พร้อมแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ ทุกผืนงามแท้แน่นอนนะคะ แบ่งปันไปเลยนะคะ 580 นะคะ number 4 number 4ดูสี ถ้าไปตัดชุดแสกก็ได้นะคะ ถ้าตัดชุดแสกเราก็ตัดทางนี้ลงไปแบบนี้นะคะ สวยค่ะ ตัดชุดแสกก็ตัดแบบนี้ แบบนี้สวยมากตัดลงไปลายนี้นะคะ ถ้าเราจะตัดชุดแสกนะคะนี่ค่ะสวย มาอีกตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตัวนี้สวยสีตะกอ ตัวนี้จริงๆมา3ผืนนะคะ แต่เราขายไปแล้วเหลือผืนเดียว3สไลด์ทีโทน ทั้งหนาทั้งแน่นนะคะ เราก็แบ่งปันท่านสุดๆเลยทั้งหนาทั้งแน่นนะคะ ให้ท่านเต็มที่ number 5นะคะ พิเศษสุดๆไปเลยนะคะ ท่านใดสนใจรีบรับรีบทักเลยนะคะ วันนี้เรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอน แบ่งปันท่านเต็มที่สุดๆไปเลยนะคะ ราคานี้เต็มที่ 580 เท่านั้นจากราคาเต็มผืนละ 900 บาทนะคะผืนละ 900 บาทนะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะ แล้วมาอีกนะคะ ตอนนี้เป็นสีตะกอผ่านไปนะคะ ลายหมี่ตัวนี้ก็สีตะกอเหมือนกันนะคะ เป็นลายอันนี้นะคะ เราก็จะมาแบ่งปันใหญ่เท่ากัน จริงๆผ้าตัวนี้ขาย799แต่วรดาจัดโปรให้ท่านตัวนี้นะคะ สุดๆนะคะ สุดๆเต็มที่ไปเลยนะคะ จัดโปรให้ท่านผืนละ 500 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจอยากเอาไปฝากไปต้อนงามมากนะคะ ดูผ้าดูเชิงของเรานะคะ ผ้ามาใหม่ทุกผืนนะคะ ผืนละ 500 บาทนะคะ ผืนละ 500 บาทนะคะ อันนี้นัมเบอร์ 6 นะคะ เป็นผ้าสี่ตะกอแต่เป็นลายพื้นนะคะ ลายพื้นสลับนะคะ ลายพื้นสลับ แต่ถ้าเป็นลายหมี่ก็คนละราคา ขอให้ท่านดูท่านชมฟังราคาด้วยนะคะ อันนี้เราก็ให้ท่านนะคะ 500 บาทนะคะ 500 บาทนะคะ มาอีกนะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็สี่ตะกอนะคะ สี่ตะกอทางเนื้อนิ่มค่ะ ถ้าทางพุ่งทางยืนเลยนะคะ เราพิเศษให้ผืนละ 500 เหมือนกันนะคะ พิเศษสุดๆ รับรองผ้าของเราไม่มีตกค้างนะคะ ผ้าของเราไม่เคยเอาไปใส่ออกงานที่ไหนใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เป็นสินค้าใหม่ทุกอันทุกผืนเลยนะคะ วันนี้เราแบ่งปันท่านสุดๆ เลยนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ สินค้าของเราสวย สินค้าของเรามีมาตรฐานอยู่แล้วนะคะ เราขายแต่สินค้าคัดเกรดมาเรียบร้อยนะคะ ถ้าเป็นผ้าครามสี่ตะกอทางพุ่งทางยืน แล้วก็แนะนำท่านแบบตรงๆ เลยนะคะ มาอีกตัวนี้นะคะ ตัวนี้บอกเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเครือด้ายนะคะ ครามบวกเครือด้ายนะคะ ตัวนี้แล้วก็แบ่งปันให้ท่าน 500 จริงๆ ตัวนี้ต้องเป็น 700 นะคะ เราก็ให้ท่าน 500 เหมือนกันนะคะ สวยสี แต่ผ้าเนื้อตัวนี้จะแน่นนะคะ รับรองเนื้อแน่นนะคะ เราก็ให้ท่าน 500 บาท เนื้อแน่นนะคะ ผ้าตัวนี้ไม่ยุ่ยไม่ยุดนะคะ 500 บาทนะคะ โอเค พ่อแม่พี่น้องคะ วันนี้เราแบ่งปันท่านสุดๆ เลยนะคะ พิเศษเลยนะคะ 500 บาทค่ะ แล้วมาอีกผืนนี้นะคะ อันนี้ก็สวย อันนี้ก็เป็นเครือด้ายทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ กว้าง วรดาก็ให้ท่านเลยนะคะ 500 บาท แบ่งปันสุดๆ เลย เพราะทุกอย่างของเรามีจริงพร้อมขาย มีหน้าไลฟ์เลยนะคะ เพราะว่าเราจะยกแต่ของที่มี ถ้าอันไหนที่เราขายแล้วเราก็ตัดออกตัดออกนะคะ เราก็ตัดออกตัดออกนะคะ เราก็จะเอาแต่สินค้าที่มีมาให้ท่านนะคะ ท่านจะได้เห็นแล้วก็ท่านจะได้ซื้อเลยนะคะ ท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อน อันนี้เป็นนัมเบอร์ 9 นะคะ นัมเบอร์ 9 เป็นผ้าครามเครือด้ายบวกกับครามนะคะ บวกกับสี่ตะกอนะคะ ตัวนี้เครือด้ายบวกสี่ตะกอนะคะ เราก็แบ่งปันให้ท่านเพียง 500 บาทนะคะ เครือครามบวกสี่ตะกอนะคะ ตัวนี้เนื้อดีเนื้อหนาเนื้อแน่นเลยนะคะ เราแบ่งปันให้ท่านสุดๆ เลยนะคะ ให้พิเศษผืนละ 500 บาทนะคะ แล้วเรายังมีผ้าตัวนี้มานำเหนอนะคะ เป็นผ้าขาวนะคะ ลายลูกแก้ว ลายลูกแก้วไปฝากแม่ชีไปถวายท่านได้นะคะ ตัวนี้เรียกว่าลองใหญ่เนาะ ผืนนี้จริงๆ ขาย 390 นะคะ แต่เราแบ่งปันหน้าไลฟ์เพียง 200 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ผ้าขาวลองใหญ่นะคะ 200 บาทนะคะ อันนี้ 200 บาทนะคะ เรียกว่าผ้าขาวลองใหญ่นะคะ อันนี้เราลดให้ท่านพิเศษ 200 บาทนะคะ แบ่งปันสุดๆ เลย ดูผ้าเนื้อสวยค่ะ เนื้อสวยเนื้องามแน่นอนนะคะ แล้วเราเอามาผืนใหญ่นะคะ ผืนใหญ่จริงๆต้อง 490 แล้วให้ท่านเพียง 250 เอาไปฝากแม่ชีไปถวายท่านได้นะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีแท้แน่นอน เห็นไหมคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งกว้างเลยนะคะ เราให้พิเศษเลยนะคะ 250 มีเยอะค่ะ ท่านจะเอาไปถวายเป็นสิบๆ ผืนก็ได้นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ผ้าขาวผืนใหญ่นะคะ 250 เท่านั้นเองนะคะ โอเค แล้วเรามาขอต่อด้วยเสื้อตัวนี้นะคะ เพราะว่ามีอยู่ตอนนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนะคะ เพราะว่าเอาให้ช่างไปตัดยังไม่มา อันนี้เราจะยกจัดโปรให้ท่านตัวละ 300 นะคะ เสื้อไม่อัดกาวนะคะ นี่ค่ะ นัมเบอร์ 10 เราจะยกไปเลยนะคะ ท่านชอบตัวไหนรับเลยนะคะ เพียง 300 บาทนะคะ ตัวที่ 1 นะคะ ตัวที่ 1 ตัวนี้นะคะ ตัวที่ 2 ตัวนี้นะคะ อก 42 นะคะ ตัวที่ 2 นะคะ 300 บาท ไม่ได้กำไรแต่ได้ต้นทุนเท่านั้นขายให้ท่านนะคะ โอเค ตัวที่ 3 อก 42 เหมือนกันนะคะ ให้ท่าน 300 บาทนะคะ 300 บาทนะคะ ให้ท่านพิเศษเลยนะคะ 42 เหมือนกันนะคะ อันนี้เราก็ให้ท่าน 300 บาทนะคะ สุดๆเลยนะคะ แล้วมาอีกตัวนี้นะคะ อันนี้ก็สวย อันนี้อก 44 ตัวอก 44 มีตัวเดียวนะคะ เราก็แบ่งปันให้ท่านนะคะ พิเศษเลย 300 บาท ท่านใดเข้ามาก่อนได้เลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ โอเค วันนี้เราแบ่งปันท่านสุดๆ จัดโปรให้เลยนะคะ หากท่านใดสนใจทักเข้ามา วรดาก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เมตตาเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ซื้อสินค้าให้วรดา หรือไม่ซื้อก็มากดคอมเมนต์ให้กำลังใจ บางครั้งวรดาก็เข้าไปตอบ บางครั้งก็ไม่มีเวลาเข้าไปตอบ แล้วก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตา เดี๋ยวถ้าวรดาได้ขายร้านได้เซ้งร้าน วรดาจะขึ้นไปไลฟ์อยู่ที่บ้าน อัดคลิปที่บ้านนะคะ แล้วก็เราก็จะเปิดร้านซูเปอร์มาร์เก็ตควบคู่กันไปนะคะ ตอนนี้เรายังทำอะไรไม่ได้นะคะ เพราะว่ายังรอเซ้งร้านอยู่ ขอให้ท่านเข้ามาดูมาชม ขอให้ท่านมาซื้อ ถ้าวันไหนเราไปนู่นก็จะดีสำหรับพ่อแม่พี่น้อง จะมีสินค้าทั้งวันให้ท่านดูเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตา ขอบคุณที่เข้ามาซื้อนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ